เฮามีแต่ถนนซอยจุ หูจักถนนซอยจุบ่ เฮ็ดที่ราคาคือค่าสอบนี่ไหม ซีบตอนใหญ่ๆถนนเส้นยาวๆ3 โล 4 โลก็เห็นมันแล้วเทียเดียว มาเฮ็ดทีละสามเสาไฟคือจะเมียก้อนใหญ่ๆแทนที่สิฟักลาบสู้กันกินเหมือนบัดซ้อยกินแต่เจ้าของทีละคำสองคำที่ถนนทางละเส้น2 โลหนึ่งจะเป็นเสาจนว่ากูเฒ่าที่ยิ่งแขวใส่ระบักเผากับว่าขั้นสูตรอยู่กับมี่ แม่นบ่เป็นอย่างเขาจะเรียกซอยจูมันบ่พอ500,000คันบ่พอ500,000เอาพี่เอาน้องเอาลูกป้านาอาเอาบริษัทเนี่ยเจ้าของมาเฮ็ดโลดก็ได้บ่ได้ประมูล ถ้าเฮ็ดไปหลายก็มันได้ประมูลมันสิมีคู่แข่งเฮ็ดเอาเงินทอนกันไว้เที่ยเฮ็ดแล้วแล้วผ่านไปใส่ปีนึงถนนบ้านพระเจ้าตาบอยู่คือศาสตร์วัดนี่ แม่นบ่ ว่าขี่รถยังมือขึ้นบ่ได้แล้วล้อเบี้ยวหมดแล้ว หัวเขามุนหมด โซ่แต่เปลี่ยนปีละคู่ ย้อนหยังย้อนมันซอยจู ทอนเอา แม่นบ่ นั่นละได้บอกว่าถ้าเลือกพรรคประชาชนเข้าไปเลือกสุพจน์เข้าไปเลือกสุรทินเข้าไปสี่เฮ็ดไห้เบิง สี่เฮ็ดไห้เบิง เอาให้มันจบไปเป็นเส้นๆอย่ามาเฮ็ดจึกเฮ็ดจัก ว่ามันขี้ไปขี้ไปสุดตัวลงที่เสียวคือเปลี่ยนจากทางคอนกรีตเป็นทางทรายจังซั่น ว่าคันสุดเส้นอยู่ แม่นบ่ แบบถามนี่เอาคันแน่มาคันแน่เลือกแล้วสิได้เป็นบ่ล่ะ ถ้าชนะแล้วสิได้เป็นบ่ล่ะ ชนะแล้วมันต้องได้เป็นมันบ่ได้เอาสวไปยกมือคือจังนายกพิธาอันนั้นแต่ตัวผู้ข่อยซุ่มหนึ่งตัวอันนั้น เลือกไปทั้งกันเวลาไปคันมักพักก้าวไกลกันเลือกไปนี่เด้อครับว่าอันนี้ไปนึกกันให้เข้ากันเด้อหมูเจ้าแบงกันแล้วพี่สุพจน์ได้บ่ได้เป็นสส แต่ว่าไปอยากแล้วลงผิดอัน บุตรมันพ่อที่เป็นผอที่ไปลงเป็นคู่หน่อยจังใดเดี๋ยวนี้ บุตรมันที่เป็นนายกจังหวัดที่ไปเป็นสสจังใดเนี่ยบ่ ฉะนั้น เว้าไปว่าเลือกตั้งเทื่อหนาน้ำเลืออย่าแบ่งมักพักสมเรียกพักสมทั้งคนทั้งพรรคจะเรียกแบ่งมันยกมือมาชนะเขาอันนี้เหมือนกัน เขาคู่หาเลือกเพิ่มสองใบ กาเพิ่มสองใบใบที่หนึ่งเลือกนายก สีหยัง มันก็ต้องไปน้ำตาลเนี่ย เขาทายออกมามันจะเป็นส้มผู้บอน้ำตาลกับว่าแมนม่วงกับว่าแมนแดงกับว่าคือ สีกุยทุย ใบสีกุยทุยนะ ใบสีกุยทุยกาเบอร์ หนึ่งนะครับเลือกสุพจน์สุอริยพงศ์เบอร์หนึ่งเป็นนายกจังหวัดเป็นนายกอบจอีกใบสี มันเขียวเขียวฟ้าฟ้า มันก็ทุยเด้ สีอย่างกู สีเขียวเอาเป็นว่ามันไก่แค่สีเขียว สีขึ้นอากาศกันแล้วไหม สีเขียวเขียวฟ้าฟ้า กาเบอร์ 2ยาหลงเด้ บ่แม่นว่าไปกาเบอร์1เบิดกับว่าได้เด้ ได้เจ้าชู้โพดอีกเบอร์นึงไปใครผู้ใดกูชื่อว่าได้กูกาเบอร์2เบิดกับว่าแม่นเด้ อ่านเบิ่งซื้อนั่นมันอยู่ซื้อนั่นละแถวข้างเทิงนั่นอยู่ข้างหลังกับแถวข้างเทิงมันนายกแถวข้างล่างมันสจ นะครับวันที่1เลือกนายกใบสีกุยทุยกาเบอร์1เลือกสจใบสีเขียวเขียวกาเบอร์2เหตุง่ายๆครับพี่น้องนี่แหละเพื่อจะว่าขุนหาญห่าวคล้องเมืองกันเมืองหุง ท่านมันขุนขี่ข้านท่านมันขุนขี่ย่านคล้องบ้านบ่หุงเมืองนี่ คนผู้นี้ผู้ที่เป็นสจ คือบ่ คือหยัง คือสจ จักไปถามว่าคือหยังก็ตอบว่าคือรถ แล้วถ้าไปว่าคือลิงไปที่ไหน คือคนเป็นหนี้ธ.ก.ส.ไปยังสั่ง ผู้เจ้าก็ตอบไม่หมดคือผู้ที่ได้เป็นสจบ่ นี่ เขาว่าพรรคประชาชนมันเป็นพรรคคนหนุ่มพี่ละคนมาเอาเป็นพรรคคนหนุ่มคนหนุ่มจังไดคือสิหัวบอกไว้แท้ ว่าแม่นที่นี่ เตรียมตอบ คำว่าหนุ่มเนี่ยมันบ่แม่นว่าอายุ หนุ่มแปลว่าหัวใจ หนุ่มแปลว่าแนวคิด ขั้นแนวคิดขั้นหัวใจมันเป็นคนหนุ่มแต่มันเป็นคนหนุ่มเท่ามือตายบุญละ ยิงแขวใส่น้ำมะพร้าวกับหนุ่มคือเก่า ฉะนั้นเทียแล้วถีอะไรมันเป็นผู้สมัครที่บ่แม่นง่ายๆนี่บ่แม่นว่าเคยเป็นอบตเคยเป็นประธานสภามาแล้วมีพื้นมีฐานมาหูจักคนหลายเอาเล่าโลดต้องศรีสนาอยู่ดอกทางเข้าจังได้ชื่อเสียงบ่ได้วางสั่นเด้ เอามาสัมภาษณ์คุณอายุเท่าไหร่แนวคิดเป็นยังไงเคยทำงานมาแล้วใช่ไหมอ่ะคุณสมบัติเบื้องต้นผ่านแล้วจังให้เข้าอบรมเอาไปเข้าค่าย เอาไปเข้าค่ายไปเรียนรู้นโยบายเอาวิธีคิดแบบพรรคอนาคตใหม่ เอาวิธีคิดแบบพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนเอาวิธีคิดแบบธนาธร แบบพิธา มาเว้าสู่ฟังมาเรียนมารู้ว่าเขาขันเฮ็ดจังซี่ท่องเฮ็ดจังซี่คือจังซี่เด้อพรรคเข้าคือจังซี่พรรคเข้าอยากเฮ็ดจังซี่ขันเจ้าสิเข้าไปเป็นเจ้าเฮ็ดซี่ผ่านการอบรมแล้วว่าเป็นว่าผ่านแล้วปล่อยออกคอกซื่อๆนี้สอบพร้อม จังมาสอบสัมภาษณ์จังมาสอบทางนี้นึกว่าที่เรียนรู้ไปเข้าใจไหมบ่แม่นเอาไปเรียนซื่อๆออกมาได้เป็นแล้วกันเฮ็ดอีหยังว่าเป็นผู้ข่อยว่าเอาเด้ อยากอาย ฉะนั้น พื้นฐานเดิมมีอยู่แล้วเสริมเข้ามาใหม่นี่จังเป็นเพชรครับ นี่จังเป็นเพชรจังเฮ็ดได้ ผู้ที่สิอาสาไปเป็นสจ บ้านพี่น้อง นะครับ ว่าไปเอาที่เฮลิคอปเตอร์มาจอดห้องติ นี่ บาทที่นี่นะครับบาทที่นี่เลือกนายกพี่สุพจน์ ผมบอกเลยว่าแม้ว่าเราสิบ่คันได้ดำรงตำแหน่งอีหยังกะสร้าง เราอยู่กับพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลพรรคประชาชนมาโดยตลอดเรื่องแนวคิดนี่บ่ต้องห่วงเรื่องอุดมการณ์นี่บ่ต้องห่วงเราลงเลือกตั้งแต่ละเทียเราบ่เคยอยู่พรรคเก่าจักเทีย เป็นอย่างจังไรสั่นบ่เป็นเปลี่ยนเด้ บ่เป็นเปลี่ยนบ่แม่นว่าเป็นงูเห่าหลักล่าออกขายโตผู้ใดเสนอเงินหลายกับไปอยู่พรรคกันเด้เราบ่เคยมีสิทธิ์ได้ลาออกจากพรรคไหนจักเทีย เขาอยู่ก่อน ลงเลือกตั้งที่แรกอยู่พรรคอนาคตใหม่เขาอายุ ลงเลือกตั้งเทียที่หันปี66อยู่พรรคก้าวไกลเขาอายุ บาดที่นี่ลงเลือกตั้งเทียนี่อยู่พรรคหยัง พรรคประชาชน เขาอยากยุบ แต่ว่าเขาเป็นพรรคใจ ยังกาดยังไม่ตกยังไม่เปิดบอกให้มึงได้ตีแค่กูหรอก กาดสูงกว่านี่ฉะนั้นอย่าให้เราได้อยู่หอดพรรคที่สี่ ใครได้เป็นแต่พรรคที่สามนี่เอาว่าเอา ให้พี่สุพจน์ได้เป็นนายกอบจพรรคประชาชนเอาไม่เอา เอาคนมีความรู้เอาคนมีอุดมการณ์เอาคนเสียสละเพื่อพี่เพื่อน้องนี่สู้ว่าถอย ทีละคนบอกว่าลงสมัครมาหลายเทื่อแล้วว่าเขาจะเป็นที่ยังแล้วพ่อถอยเถอะเพิ่นบอกว่าบอ ความฝันข่อยว่าข้าสำเร็จฝันว่าอยากเอาแนวคิดแบบพรรคประชาชนมาใส่กับมุกดาหารบ่ข้าสำเร็จข่อยกับสิลงไปที่ละนี่ ท่านได้เที่ยวทางแล้วว่าหันหลังให้คนยำนี่ตายให้ตายนาคุณเขาสิยอมว่าหาร ฉะนั้นท่านพี่น้องสนับสนุนพรรคประชาชนวันที่หนึ่งเลือกสุพจน์บัตรสีกุยทุย กาเบอร์ บัตรสีเขียวเลือกสุทินไปช่วยสุพจน์สุรทินลืมละ เลือกสุรทินไปช่วยสุพจน์บัตรสีเขียวเขียวกาเบอร์ สองผู้นั่งอยู่นี่สุคนเลือกมาเลือก ขันนั่งอยู่นี่สุคนเลือกสนะไป ฝัน คนเบิดบ้านบ่ได้นั่งอยู่นี่ เมียเจ้ากับบ่อยู่นี่ผัวเจ้ากับบ่อยู่นี่ลูกเจ้ากับบ่อยู่นี่พี่น้องเจ้ากับบ่อยู่นี่ ตระกูลเจ้าบ่ได้อยู่นี่เบิดมันบ่ฉะนั้น ต้องอาศัยผู้อยู่นี่ เป็นนกต่อให้กันเด้ เพราะว่าอย่างครับพรรคไทยเฮานี่บ่มีเงินไปแจกคือเพิ่น บ่มีหัวคะแนนไปจดชื่อ บ่มีผู้ไปหับกันมาเลือกตั้งเด้ บ่มีเงินมากอกบ่มีของมาแจกแต่สิเอาสองคนนี้ไปเฮ็ดงานแรกเบิ่งดูว่ามันสิคุ้มค่าบ่ ฉะนั้นอาศัยเป็นนั่งนกต่อกลับไปบอกซอยกันแน่ ผู้เป็นลูกเป็นเต้าไปบอกพ่อบอกแม่ปู่ย่าตายายซอยกันบอกว่าเลือกเบอร์หนึ่งเป็นนายกเลือกเบอร์สองเป็นสจบัตรสีเขียวเลือกสจกาเบอร์สองบัตรสีกุยทุยเลือกนายกกาเบอร์หนึ่งเลือกซอยกัน บอกพ่อบอกแม่ว่าขั้นเจ้าก็เลือกเจ้าก็เอากันเงินเดือนผู้เฒ่านั่นเด้อ600ไปว่าเรื่องเจ้าเด้ 700ครับผู้ใดได้600ยกมือ700 800 1,000เฮ้ยได้พอพันกี่พอ ฟ้าทั่ว อู้มหัศจรรย์ มาได้พอพันเนาะ บ่แม่นบ่เป็นขายอันนั้นเงินเจ้าของจมดื่มเท่านั้นเอาเงินเขาให้ ผู้ใดความพันนั่นค่าทานหมดแล้ว ระหว่างฌาปนกิจกับเงินเดือนผู้เฒ่า1,000ไหนมากกว่านั่นแหละนะครับฉะนั้น บอกกันผู้นั่งอยู่นี่กับบอกลูกบอกเต้านะครับสูไปเลือกซอยกันกูอยากเปลี่ยนมุกดาหารเบิง อยากเอาพรรคคนรุ่นใหม่มาเห็นเบิงว่าเสียใจว่าถ้าสูไม่เลือกกูไม่ใช้หนี้ธกสกูจะตายทิ้งให้สูใช้หนี้ต่อกูสื่อๆนะ บอกเขาว่าจะสั่นเนาะฉะนั้นย้ำอีกที วันที่เท่าไหร่นะ วันที่1 กุมภาพันธ์วันเดียวกันกับเลขออก ตื่นแต่เช้าใส่บาตร หยาดน้ำ ถามเลขหลวงพ่อก่อน อันนั้นเลขชื่อ ตาวาเลขกานี่บัตรสีกุยทุยกาเบอร์ บัตรสีเขียวกาเบอร์ ผู้ใดกาเบอร์1กับเบอร์2กันให้คือสีและหลายสลับผู้นั้นสิถือเลขมือนั้นพ่อ เอาถ้าเลือกแล้วครั้งนี้ชนะไม่ชนะ เพราะเราคือพรรค อย่าหลงมากาออกไหม เขายุบตั้งไม่แล้วเราคือพรรค ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ เป็นไปได้แต้มได้คะแนนอยู่ไอ้บ้านนี้ เดี๋ยวเราที่นี่ บ่ได้เตยล่าคือหมอลำเด้
เดี๋ยวท่านสจอยู่สักก่อนครับท่านนายกครับพี่น้องครับเอาเชิญท่านสสมาพบกับพี่น้องนะสิได้ขอบคุณเลย เชิญน้องสจน้องบอพระเรื่องเมื่อวานนะครับมาอยากให้พี่น้องเห็นเพราะว่านี่ก็เป็นผู้สมัครสจอีกเขตหนึ่งอำเภอเมือง อยากให้พี่น้องชาวมุกดาหารเห็นว่าพรรคประชาชนรอบนี้เข้าคัดสรรคนนะครับเพื่อมารับใช้พี่น้อง ชาวมุกดาหารนี่ยืนอยู่นี่บ่มีนามสกุลซ้ำกันจักคนนะครับ บ่คือผู้ลังเพื่อนดอกเป็นหมด ท่านจะว่าบ่ได้ว่าเพิ่นดอกตัวเห็นเนาะ ก็ได้ว่ารอบนี้คือยังผู้ใหญ่ว่านะครับคือยังพวกผมกับปลัดติงเนี่ยผู้เคยคัดสรรว่าพรรคเฮานี่ครับพยายามสิเอาคนที่มีความรู้ความสามารถเนาะจังสสหนึ่งครับเป็นแล้วก็เป็นหมอเป็นคนยามีความรู้สามารถแล้วครับแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่พออันนี้ก็ไม่ได้ครับเพราะแม่นวันนั้นได้ครับเนี่ยคำว่าใหม่ของพรรคประชาชนคือคนที่มีแนวความคิดใหม่ๆมองเห็นการเมืองไปข้างหน้า บ่มองการเมืองไปข้างหลังคือพรรคบางพรรคที่ผมว่าไป เพราะจะเข้าไปบอกนะ ติดคุกคือปฏิจังมือเนี่ยว่าสั่นว่าสวนปักอย่าไปพูดเรื่องความหลังเสียในพรรคเป็นว่า คนเก่าๆบ่อยเข้าคิดแบบนั้น นะแต่พรรคเข้าเนี่ยคิดไปข้างหน้าอนาคตที่เขียนไว้แผ่นพับมือเด้อลืมบอกครับแผ่นพับที่แจกไว้มือนี้พี่น้องเก็บไว้ 4 ปีข้างหน้าหรือหลังจากเลือกตั้งแล้วนายกสุพจน์สิเฮ็ดจังซั่นสจสิเฮ็ดตามจังซั่น คันเฮ็ดบ่ได้4 ปีข้างหน้าถือแผ่นพับมาหาเราครับ คือเบิดจังซี่ อันนี้คือข้อที่สิพิสูจน์การเว้าในมื้อนี้ นะครับการทำงานที่เกิดขึ้นคาดหวังเนาะตอนผมถามตอนแรกเป็นยังคือกาพรรคก้าวไกลทุกคนว่ามักว่ามักบ่แม่นมักซื่อๆครับทุกคนยังมีความหวังกับพรรคสีส้ม นะกาสุพจน์มื้อนี้บ่ได้เฉพาะเจ้าสุพจน์นะครับบ่ได้เท่านี้ครับได้ธนาธรมาเป็นของแถมพร้อม ได้พิธามาเป็นที่ปรึกษาพร้อมของแถมดีๆจังซี่พี่น้องมุกดาหารเอาบ่ครับ เนี่ยกาหนึ่งได้ฮอดสี่ฮอดห้า นะย่ำสุดท้ายไปนี่ครับเป็นการขอบคุณพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่า นายกก็ต้องไปอีกหลายอำเภอนะครับสจก็ต้องลงพบปะพี่น้องนะครับว่าผมถ้ามีโอกาสก็สิมาซอยสนับสนุนมาเป็นร่มใต้ปีกอีกนะครับคืออย่างผู้ใหญ่บอกมือนี้มาซ้ำนี่ไปบอกต่อกันนะครับอย่าเอาให้มันแค่เกือบได้ เข้าต้องได้นะครับรอพี่น้องขอบคุณและสวัสดีครับแม่เดียวครับขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
อีพ่ออีแม่ผู้ใดใส่ไล่เด้อ ผู้ใดเรียนไล่อยากคุยกับนายกอยากมีปัญหาอยากโดยตรงบอกลูกลูกสิไป add ไลน์ให้เป็นหมู่กันในไลน์เพราะได้คุยกันเด้อ อยากส่งปัญหาอยากส่งอีหยังนี่เขามาเป็นหมู่ในไลน์กันส่งให้กัน นะครับนี่ นะครับยางมาหาโลดทีแอดให้ทีแอดให้ อยาก
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ